แฟนเก่าแฟนใหม่ แล้วไง ใครเลือกฉันบ้าง วันทองไม่ได้สวยที่สุดในเมืองสุพรรณ แต่เธอฉลาด ใจเด็ด และรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ขุนแผนเป็นรักแรกของเธอ หล่อ เก่ง มีของดูเท่ๆ bad ๆ หน่อยๆ แต่ก็อย่างว่าหล่อเลือกได้ พอจีบติดแล้วก็หายตัวไปฝึกเวทบ้าง รบราชการบ้าง หรือไม่ก็ควงสาวอื่น ขุนช้างไปอีกคนนะ อ้วนหัวล้านตาตี๋ แต่เอาใจเก่ง มีตังค์และไม่เคยหายไปไหน วันทองอยากได้อะไร ขุนช้างจัดให้หมด ปัญหาคือทั้งสองคนไม่เคยถามเลยว่า วันทองต้องการอะไรจริงๆ ใครหลายใจหรือใครไม่เคยรักจริง วันทองหลายใจ ไม่จริงเลย เธอแค่เคยฝากใจไว้กับคนที่ไม่เคยรักษามันต่างหาก พอขุนแผนทิ้งไป ขุนช้างก็เข้ามาดูแล เธอก็เลยลองเปิดใจ แต่พอขุนแผนกลับมา ก็หึงหวง แสดงความเป็นเจ้าของแบบไม่มีสิทธิ์ วันทองเหนื่อย เธอไม่ได้อยากเป็นสมบัติของใคร เธอแค่อยากมีชีวิตที่คนฟังเธอบ้าง EP 3 ฉันไม่ใช่ของใคร ฉันเป็นของตัวเอง ในวันที่ศาลพระราชาตัดสินว่า วันทองต้องเลือกว่าจะอยู่กับใคร เธอเดินออกมายืนกลางลานท่ามกลางสายตาทั้งเมืองที่รอคำตอบ ทุกคนลุ้นว่าเธอจะเลือกขุนแผน หรือกลับไปหาขุนช้าง แต่วันทองยิ้มและพูดว่า ขอโทษนะคะ แต่ชีวิตหนู หนูขอเลือกเองค่ะ ขุนแผนก็ไม่เคยอยู่ ขุนช้างก็ไม่เคยฟัง วันนี้หนูไม่เลือกใคร แล้วเลือกหนูเอง จบแบบที่ไม่ต้องมีเจ้าชาย วันทองไม่ได้ตายนะ เธอไม่ได้ถูกประหารเหมือนในเวอร์ชันเก่า พระราชาเห็นว่าเธอกล้าหาญเลยให้เธอมีชีวิตใหม่ตามแบบของตัวเอง วันทองกลายเป็นครูในหมู่บ้าน สอนเด็กๆให้รู้ว่าผู้หญิงก็มีเสียง มีสิทธิ์จะเลือก และไม่ใช่ของใครทั้งนั้น สรุปนะคะ เธอไม่ได้หลายผัว เธอแค่ไม่เคยได้เลือกผัวด้วยตัวเองเลยสักครั้ง